พระมหาวรวุฒิ ปญฺโญวุฑฺโฒ หรือว่าหลวงตาน้อย ประธานมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาส บ้านบึงเรือใหญ่ ตำบลโคกศรี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้กล่าวขอบคุณกองทัพบกนะคะ ที่ให้ทหารจากกรมทหารราบที่ แปด เข้ามาช่วยเหลือดูแลอำนวยความสะดวก จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ร่วมกับส่วนราชการ ช่วยเหลือทางมูลนิธิและผู้ประสบอุทกภัย ตั้งแต่การขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง อำนวยความสะดวกด้านการจราจร อพยพประชาชน แล้วก็ขนย้ายโคกระบือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายเกษตรกรที่มีความต้องการเลี้ยง แล้วก็ต่อยอดขยายพันธุ์นะคะ จนปัจจุบันนี้น้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติ ก็ขอบคุณกองทัพบกที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนเลยค่ะ
นาบุญและก็ขอบคุณ ทางกองทัพบกโดยกรมทหารราบที่แปด ค่ายสีหราชเดโชชัย แม้ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยเริ่มตั้งแต่ช่วงน้ำ มาน้ำเอ่อล้นจากน้ำพอง เข้าครั้งแรกก็ไม่ใช่เฉพาะจะช่วยมูลนิธิอย่างเดียวแล้วอย่างน้อยก็คือ เก้าสิบแปด หลังคาเรือนทางค่ายรอแปดก็ช่วยเหลือตลอดขนย้ายของขึ้นจาก จากที่สูงตลอดและก็พวก ในในส่วนของการดูแลในเรื่องการ เครื่องแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคก็ได้รับความสนับสนุน จาก กองทัพบกโดยกรมทหารราบที่แปดในการช่วยเหลือตลอดของชาวบ้านเขตตำบลโคกศรี ทั้งหมดมีอยู่สิบสามหมู่บ้านตำบลโคกศรี ก็ของหมู่บ้านที่เราอยู่ก็คือหมู่บ้านบึงเรือใหญ่นั้น อยู่ที่แปดสิบเก้าหลังคาเรือนก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์และก็ช่วยเหลือจากกรม ทหารราบที่แปดในการดูแลในตรงนี้แม้แต่การช่วยเหลือต่างๆเรื่องในการย้ายโคกระบือที่มาอยู่ที่นี่ย้ายไปอยู่ข้างนอก แม้แต่น้ำลด น้ำลดเสร็จแล้วก็ต้องได้ทั้งย้ายออกย้ายเข้าก็ต้องขออนุโมทนาและขอขอบคุณทาง กองทัพบกในกรมทหารราบที่แปดในครั้งนี้
ประธานสมา